ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
คนยังไม่รู้
그 매일 일상에 뭐 뭐 하고 싶- 그 좋아하는지 하, 하고 싶은 거나 뭐 좋 아 네
매일 일 상이 요? 매 일 일상?
네
매일
네 매일 일상에서 뭐 하- 좋아하는 거 있는지 뭐
먹 는 거.
ชอบกินนะคะทุกวัน
ชอบกินเนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้ว
이거 말고 다른 거 없을까요?
원하는 대답이 있나요?
มีคำตอบที่ต้องการหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มีเอาเอาเอาที่ว่าเขาอยากคุยกับเพื่อนอยากให้ลองแบบฝึกคุยกับเพื่อนๆดู
그 냥 프리스타일 대 로 그냥 마음대 로 팬들이랑 소통하는 거를 하셨으면 좋겠다 고.
เพราะถ้าจะทำงานแบบมันต้องแบบพูดเก่งด้วยแล้วก็ชวนคุยชวนเพื่อนๆคุยได้คนละภาษาเนี่ยเพื่อนๆก็ชอบเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ไม่ได้ห้ามน้องเปียแปลอะไรให้แม่งแปลยันเที่ยงคืนเลย
언 어 다 <laughs> 언어 다르도 괜찮다고 그 냥 소통 을
근 데 저 도 집에 있으 면 아, 지- 아 뭐지 그, 모르겠는데 제가 요즘에 일만 해서 모르겠는데 집에서 쉴 때는 저도 핸드폰으로 쇼핑을 진짜 많이 해요.
เบสลดเพลงหน่อย
ตอนนี้ก็แบบอาจไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ทำแต่งานด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาอยู่บ้านอยู่ที่พักอะไรอย่างงี้ก็จะช้อปปิ้งในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเหมือนกันนะคะ
อืม เนี่ยพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยจะบอกให้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยผมไม่ต้องถามเพื่อนๆเลยแต่ผมกล้ามั่นใจว่ามันเกิดกับเพื่อนๆหลายคนผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนักช็อปอินเทอร์เน็ตเลยทีมงานเนี่ยจะรู้ทั้งวันเนี่ยบ้านผมคนส่งของวันหนึ่งเป็นร้อยรอบนะครับคุณไปถามพวก
찰 리 도 옛날 에 온 라인 쇼 핑 엄 청 하대요.
พวกคนที่วิ่งส่งได้
매일같이
นักช้อปปิ้งออนไลน์
ส่งแต่ละอย่างอ่ะ
기 사
재 밌, 그러니까 이게 이게 이거를 아, 아, 뭔가 안 사더라도 보는 게 재밌어가지고 그냥 계속 뭘 파는지 보게 되고 이 틱톡 안에서도 저도 계속 뭐 파는지 막 봐요.
กามินก็จะชอบดูอย่างแบบ คือมันดูเพลินไงคะ ดูได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่
ก็ดูทั้งวันดูไปเรื่อยๆ มีอะไรขายมาใน TikTok Shop ก็ดูทั้งวันเหมือนกันนะคะ
อืมคือผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นแบบกดทั้งวันทั้งคืนจนจนผมต้องบอกว่าหลายคนน่าจะเหมือนผมผมจะแยกแขนงไว้ให้เลยนะครับผมหลายคนเนี่ยเลิกน่าจะมีตั้งแต่ดูกามินนะครับตั้ง สองสาม เดือนที่แล้วยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยคือหลายคนเนี่ยลืมกดสั่งของเล่นเข้าบ้านเลยลืมสั่งของเล่นของใช้ปกติเนี่ยผมจะกดสั่งทั้งหมดอ่ะขนาดเป็นตัวผมเองอ่ะผมยังไม่ได้กดเข้าสั่งของเลยนะครับผมลืมนะครับมัวแต่ไปไปไปจีบสาวอยู่อืมจริงอ่ะเพื่อนๆมีใครแบบว่าตั้งแต่ดูกามินมาแล้วแบบว่าลดการสั่งของออนไลน์บ้างมีผมมั่นใจว่ามี
จริงจริงชาลีคนนึงแหละ
약간 생 도에서 도 약간 가민님 보 면 서 온라인 쇼핑을 좀 줄었
จากเป็นร้อยชิ้นไม่เหลือสักชิ้นอ่ะต่อวันอ่ะ
แต่มาสั่งในนี้แทน
เออ
약간 자꾸 보게 되니까 쇼핑을 안, 하, 안 하게 된다고.
จริง จริงคนไทยนี่เลิกช็อปเพราะนี่ไปเยอะเลยแล้วก็เลิกเล่นเกมอีกด้วย
จริง
그리고 게 임도 그 만하고
มีหลายคน จริงเปล่า
라 이브 보니까
어, ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆบอกสิจริงไหมคะจริงไหม
เออมีหลายคนเลิกเล่นเกมจริงเปล่าเลิกเล่นเกมจริงเลยจริงเนี่ยมีหลายคนเนี่ยเกมก็ไม่ได้เล่นเนี่ยจริงครับจริงครับเลิกเล่นเกมจริงๆแต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนกลับมาเล่นบ้างไปสั่งของบ้างแล้วรวมถึงตัวผมก็มีสั่งบ้าง
아,그리 고 이제 뭐 가, 각 진짜 팬 진짜 팬분들은 저희가 파는 물건을 꼭 하나씩 사주는데 진짜 너무 감사했어요.
อืม
ก็คือกามินรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบอย่างน้อยแฟนคลับก็อย่างน้อยอุดหนุนอย่างน้อยคนละชิ้นอะไรแบบนี้ก็รู้สึกขอบคุณ
ใช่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 แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง เลิกกินเหล้า
Lucky love.
พวกหนุ่มๆที่ออกทั้งบ้านนะมีคนมีคนกลับบ้านมีคนกลับ
다 고
เร็ว
บ้านเร็วขึ้นแล้วก็
그러 면
เลิกสังสรรค์กับเพื่อนๆ
빨리 기 가해가지고 라이브 보
아, 사
อ้าวจริง
라 고.
람 들
네, 사람들
เปล่า
이
이
어 ทุกคนเก่งมากเก่งมากจริงๆ
อันนี้จริงบอลก็ไม่ได้ดูแต่บอลยังมีคนดูอยู่บ้างแต่เข้าใจ
ได้อีกหนึ่งร้อยเครื่อง 축구도 잘 안 보게 되고 라이브만 본다
แต่ผมขำมาก
아주 좋은 현상인 것 같아요.
고.
เออ
รู้สึกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ซีรีส์ซีรีส์ก็คือหลายคนก็ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้ติดมาติดนี่แทนเหมือนข่าวหลังสองทุ่มนะครับตอนนี้เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนละครหลังสองทุ่ม
드 라마 도 끊기 고 그냥 라이브 만 보 게 되 고.
เพื่อนๆคะตอนนี้พี่ปูขอ เอ่อโค้ดของ TikTok มา เครื่องทำน้ำแข็งเหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทแน็กเมื่อกี้
หนึ่งร้อยเครื่อง
สองพันเจ็ดร้อยตอนนี้เหลือ
งั้นเดี๋ยวเรามาขายของลุยๆต่อผมจะบอกอีกอันหนึ่งเลิกที่น่ากลัวสุดที่เพื่อนๆเลิกกันหลายคนนะแม่งมีคนตกงานด้วยเพราะว่าตื่นไปทำงานไม่ไหวอันนี้ผมพูดจริงผมโคตรสะเทือนเลยตอนแรกๆอ่ะผมต้อง
สองพันห้าร้อย เริ่มเลย
어떤 분 은 백 수가 됐 대요.
หยุดการไลฟ์ที่ดึกเกินนะครับผมปรับ หลายคนอ่ะไม่รู้แต่จริงอ่ะ
아 침 에 일 찍
Yes, I know.
แต่จริงผมปรับปรับหลายๆอย่างให้เพื่อนๆด้วย
일어날 수가 없어가지 고 그래서
มีคนเลิกทำงานด้วยนะครับเพราะดูเราสองคนผมรู้สึกไม่อาจจะไม่ได้อันนี้แล้วก็
일이 관두게 되 고
ไม่ได้ไม่ได้
มีคนไปทำงานแล้วหัวทิ่มโต๊ะเป็นพันคนนะครับผมจะบอกให้
그리 고 아침 에 일하러 갔는데
อันนี้
เออ
어 젯밤 은 밤새 가지고 라이 브만 보 다 가
คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเดือนแรกสองเดือนจนผมเลยไม่เข้าไปไลฟ์นานแล้วก็ต้องตัดให้เขาเลิกไม่เกินตีสองตีสามเพราะว่ามันมันทรมานคนไทยมากจริง
졸리고 하루 종 일 그렇 다고.
네.
จริงไหมคะ
ๆจริงๆหลายหลาย
จริงไหมคะ
너,너 무 이제 일 상 에
คนเนี่ย ขับรถแล้วง่วงเนี่ยผมกลัวมากไม่ได้ต้องอันตรายเพื่อนๆ
일상에 타격 을 줘서 다른 이제 다른 이제 졸리고 일도 못하고 하시는 분들한테 너무 죄송하기도 하지만 한편으로는 정말 감사하고 저라는 사람을 사랑해주고 시청해주셔서 정말 감사합니다. 진짜.
เออ
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบดูกันจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนตกงานกันเป็นว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกผิดเหมือนกันก็แบบแต่ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
ใช่ใช่ ตัวตัวผมคือรู้สึกผิดผมจะเป็นคนปรับทุกอย่างให้ให้หลังๆคนได้นอนขึ้นได้อะไรนอนเร็วมากขึ้นนะครับดีใจมากๆที่แบบทุกอย่างมันปรับไปในทางที่มีทั้งดีขึ้นแย่ลงอะไรเงี้ย <laughs> มาขายที่ทำน้ำแข็งกันต่อ
ตอนนี้ลดค่ะ
ผม
เหลือสองพันห้าได้แค่ร้อยเครื่องนะพี่แน็ก
สองพันห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยเครื่อง
หนึ่งร้อยเครื่องเท่านั้นที่จะได้ราคา
이천오백 바 สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย บาท
อ่ะ
สองพัน
พี่ปูจ๋าตอน
ห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาท
นี้ออกไปเจ็ดสิบเครื่องแล้วอะ
สองพันห้าร้อยบาททุกคนซื้อเยอะๆนะ
โอ้โห
십 만 원
คะ I want to จริงๆ
เพื่อนๆ ตอนนี้เหลือแค่
ผมจะย้ำมา
สามสิบ เครื่องเองนะสองพันห้าร้อย
ขอผมคุยอีกทีนึงคือเครื่องน้ำแข็งตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่น้ำเข้าไปทำง่ายมากเพื่อนๆมาถึงเนี่ยผมไม่แน่ใจมันจะมีวิธีขั้นตอนหน่อยอาจจะต้องตั้งมันกี่นาทีกี่นาทีนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเติมน้ำเข้าไปข้างในระบบเนี่ยมันก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับแล้วทำเป็นน้ำแข็งภายใน เจ็ดถึงแปด นาทีเนี่ยก็จะทำน้ำแข็งออกมาได้หลายก้อนเลยนะครับต่อหนึ่งรอบเวลาพอมันเต็มปุ๊บเพื่อนๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผมจะบอกให้ว่าเป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่ใช้งานง่ายใช้งานดีและปกติเนี่ยสี่ห้าพันครับวันนี้เราเหลือเพียงแค่สองพันเท่าไหร่นะไม่ไม่ไม่ต้องเสียบหรอกไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรพี่ตอนนี้เพราะว่ามันต้องเสียบแล้วทำระบบนานนะครับผมกว่าเราจะเห็นแต่คือเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่ามันทำงานยังไงอะเนาะก็คือวิธีผมจะบอกอีกทีแล้วกัน
เทน้ำ
ในรอบแรกเนี่ยมันมันอาจจะทำน้ำแข็งได้ไม่แบบเต็มก้อนนะครับผมในรอบแรกของเครื่องทำน้ำแข็งหลายๆเครื่องนะครับผมแต่มันก็กินได้นะเพื่อนๆอาจจะได้ก้อนน้ำแข็งที่บางหน่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยปล่อยมันทำรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าต่อทำได้ทั้งวันเนี่ยคือมันจะทำมาแบบเต็มๆก้อนแล้วก็เป็นน้ำแข็งที่กินง่ายอร่อยเคี้ยวได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถพอมันเต็มรอบปุ๊บก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เอาไปแช่ตู้เย็นได้
โอเคค่ะ
อยู่หลาย
เหมาะกับคนที่ชอบทำน้ำแข็ง
อยู่หลายคนก็เหมาะเนาะ
เหมาะจริงๆ
เออ
ถ้าคุณใช้ผมจะบอกให้ว่าคุณเลิกซื้อน้ำแข็งมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ
ไม่ไม่ต้องวิ่งไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตละ
อืมใช่ มีคนบอกว่าเลิกขายของเพราะมาดูกามิน
어 떤 분은 장사를 접
อืม
sorry
고 라이브 본다고
อืมดีดีตัวนี้มีมาตรฐานครับ แล้วก็มีประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำแข็งอยู่ต้องตัวนี้เลย อ่ะอันนี้ลอง
โอเคค่ะจะครบร้อยบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ
repeat after ชาลีเลย ใครที่กำลัง
ใครที่กำลัง
เบสรถเพลง
ไปลง
เออใครที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำแข็ง
มองหาเครื่องทางมาแข็ง
เครื่องทางน้ำ
บอกบอกเขาว่าต่อจากนี้ขอเป็นมั่นใจในการพูด ใส่ไปเลยผิดถูกไม่เป็นไร
그리 고 어, 발음이 틀려도 그냥 막 자신감 있게 말해달라 고 하셨
โอเค
เออ
어요.
ใครที่กำลัง
ใครที่กำลัง
มองหาเครื่องทำน้ำแข็ง
มองหา เครื่องทางน้ำแข็ง
ซื้อเลย
ซื้อเลย
มีประกัน
มีประกัน
หนึ่งปีเป็นไงแค่เนี้ยพูดชัดแจ๋ว
หนึ่งปี เป็นไงแค่นั้นผู้ชายเจ้า
คือแบบบางทีก็อย่าว่าผมบังคับ แต่ผมอยากให้พัฒนาการที่มันเห็นได้ชัดแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบมาแบบไม่มั่นใจไม่มั่นใจอ่า
สองพันห้าร้อยบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
อืม
얼음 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 얼음
จริง
음
ใช้งานง่าย
ใช้งาน얼음이?
เนี่ยใช้งานง่าย
얼음?
아니요, 쉽게 사용할 수 있다고.
ใช้งานง่าย
แต่อันนี้ลังเกอร์ไทยเครื่องทำน้ำแข็ง
เครื่องถังน้ำแข็ง
ใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย
อืม
เครื่องถังน้ำแข็ง
ผลิตน้ำแข็ง
ทำงานน้ำแข็ง
เออผลิตน้ำแข็ง
ผลิตน้ำแข็ง
ได้ดี
ได้ดี
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เออเอาเป็นว่าดีจริงก็ก็ข้อดีที่ผมอยากให้เพื่อนๆช่วยยืนยันทีนึงใครใครเคยใช้ยี่ห้อนี้ลองบอกได้เลยนะครับ ว่าใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีนะครับผม
ครับผม
อื ม เขาบอกให้ลูบหัวชมชมไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสค่อยค่อยรูปนะครับผมค่อยค่อยไปรูปหลังกล้อง หลังกล้องรูปอยู่แล้ว
ตอนนี้ครบร้อยบ้านแล้วนะคะเย้
อ่าโอเค
ขอบคุณเพื่อนๆมาก
ต่อ
หวังว่าคือได้ไปใช้แน่นอนตัวนี้มีประกันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเสียอะไรคือสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม มาต่อไปเป็นตัวนี้ผมได้ลองใช้กันแล้ว เนื่องจากว่าผมมาตัวนี้คือคือผมได้ถ่ายรีวิวกัน ครีมกันแดด
เราเราเคยมาไลฟ์กันแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มีถ่ายรีวิวด้วย
อืม
ตัวนี้
หลายคนรู้จักแล้ว you remember
Yes, I know. 나 you, you, you don't know? You know?
อ่ะ sorry sorry อ่ะ
저 이거 맨날 쓰고 있어요.
ตอนนี้กามินใช้อยู่ทุกวันด้วยนะคะ
อ๋อ
Yes. 이거 이거 쓴 거.
ผมจะบอกให้ hand คง hand cream อะไรใช้จริงทุกอย่าง ดีดีอืม มา
밀레.
ได้
이게 콜라겐 이게 콜라
อืม
프 라 이 머, 네.
겐 프 라 임 어떤 거예요 이거 이거?
primer
นี่อันนี้ก่อน
음. 이건 미, 작은 거 미니.
มิลเล่ขอเสียงคนที่เคยใช้หน่อย มิลเล่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยคือเคยใช้จริง ๆ ตัวนี้นี่คือดีต่อเวลาแบบเอ้ยจริง ๆ มันทาไปเล่นสงกรานต์ได้ด้วยนะเจ๊
ใช่
อืม
이거 진 짜
มันเป็น primer แล้วก็เป็นเป็นกันแดดด้วย
ใครเคยใช้หน่อยกันกันแดดกันแดดมิลเล่เนี่ยผมจะบอกให้ว่า
첩 첩 가 민 첩.
ใช้ดีใช้ดีนะก็คือใช้ใช้ได้อะแล้วก็ มีมีอีกหลายตัวด้วยหลายคนนะผมว่าผู้หญิงน่าจะเคยใช้จริงๆนะครับผมเพราะว่าผมก็พยายามหาข้อมูลมาเนี่ยมีไหมนี่มีบอกมีคนใช้จริงใช้ดีนะครับผม อืม
วันนี้มีโปรลดเยอะมาก มิลเล 선크림 세럼 เนื้อน้ำบางเบาเอ่อโพ이거 뭐지?
สี่ร้อยแปดสิบห้า
แปดสิบห้าบาท
สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
สี่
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 ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบห้าบาทสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
ร้อยแปดสิบห้า มาสี่ร้อยแปดสิบห้านี่คือสำหรับสองหลอดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าสองหลอดราคานี้ค่ะ
ข้างในสี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อสั่งสองหลอดเนี่ยแปด
ข้างใน
아 ถึง
ร้อยสี่สิบหกแต่ว่าคือถูกกว่าปกติไหม
โปกว่าค่ะ
ถูกกว่าเท่าไหร่พี่ผมอยากรู้ประมาณ
เพราะว่า
ปกติแปดร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
คนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนๆคะในตะกร้าเขาจะมีขายหนึ่งหนึ่งหลอดกับสอง
เนี่ย
진 짜?
หลอดเพื่อนๆลองกดดูนะคะ จะมีตัวเลือก
ปกติแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท ถ้าสองชิ้นพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปดสิบห้า
เพื่อนๆบอกว่าบางเบาดีแล้วก็ใช้ดีจริงๆ
แปดร้อยสี่สิบ
หกบาท
หกบาทอ๋อ
คือมิลเล่อะค่ะเขาอยู่มานานมากๆแล้วจริงๆ
อืม
อืม
คือเขาขายมานานมาก คือเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้อยู่จะรู้ถึงคุณภาพแล้วก็ Product ของเขาคือดีอยู่แล้วอะค่ะ เป็นเป็นแบบเกาหลีแท้ๆ
อืม
made in Korea แท้
อ่าแล้วก็วันนี้ขายด้วยคนโคเรียด้วยนะครับผม
Made in Korea.
อืมก็คือคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้หญิงเนี่ยใช้กันอยู่แล้วผู้ชายก็มีใช้บ้างแต่ผมแนะนำว่าก็สำหรับผู้หญิงแล้วกันที่ว่าใครเคยใช้เป็นประจำอยู่แล้วแล้วซื้อเนี่ยคือวันนี้ก็คือถูกกว่าที่เพื่อนๆไปซื้อแน่นอน
อันนี้มิลเลเซตนะคะที่น้องกามินถือนะคะจะได้หกชิ้นก็คือจะเป็น
ๆใช่ อันนี้เป็นเซต
prim เอ่อเป็นเอ่อเป็น body primer สามชิ้น
body primer
สามสิบกรัมสามชิ้นค่ะ
Body primer.
เป็น primer แล้วก็ body primer นะครับผม
어, 안 니, 안니.
สามชิ้น
อันนี้เป็น body ค่ะ
body primer อันนี้อันนี้เป็น body
Body. 이거예 요? 이게 body예 요.
อันนี้เป็น
이건 어, face
เอ่อ face
yes
โอเค
pro primer.
อ่าเป็นว่าใครเคยใช้แล้วหมดพอดีหรือว่าอยากซื้อไปตุนเนี่ยวันนี้คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าราคาถูกกว่าถูกกว่าปกติเยอะเลยนะครับผม
Body primer สามชิ้น face primer สามชิ้น
อันนี้อันนี้เป็นเซตนะคะ
ใช่
ปรับผิวใสพร้อมบำรุงผิว
อืมใช้ดีจริงใช้ดีขอบคุณทุกคนที่มาช่วยยืนยันมากเลยนะครับว่าใช้ดีจริงๆนะครับผมผู้หญิงหลายคนน่าเคยใช้อยู่นะครับทั้งตัวกันแดดด้วยพอมารู้ราคาก็ถือว่าลดราคาเยอะมากเลยนะครับวันนี้หนึ่งหลอดเพียง สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทปกตินี่คือแปดร้อยกว่าบาทอ่าใครเคยใช้เป็นประจำก็ซื้อไปตุนไว้ได้นะครับเพราะว่าถูกกว่าเป็นครึ่งๆเลยนะฮะ
เซต
อ่ามิลเลอ่า 선크림 선크림 세럼 เนื้อน้ำบางเบาหนึ่งอันสี่ร้อยแปดสิบห้า
เจ๊ หน้าแม่งกลมแบบกลมแบบห้ามไม่ได้แล้วว่ะ
두 개 그리고 안에
อ่าสี่ร้อยแปดสิบห้าสองอัน
จิบหายแล้ว
อ่าแปดร้อยสี่สิบหกบาท
กลมจริง
หน้ากลมแบบ ต่างจากวัน ที่เข้ามาวันแรกแล้วว่ะเจ๊
วันนั้นที่ไลฟ์ตอนกลางคืนนะหน้าเต็มจอมาก
เจ๊หน้ากลมว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเขาไอ้นี่เราก็ต่างคนต่างจะไดเอทกันแล้ว ฮะเนี่ยชอบบอกยังไม่ยังไม่กลมกูก็กินเพิ่มดิพอกินเพิ่ม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ